ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แมนยูเปิดบ้านเจอกับไบรตัน ซึ่งสถิติหลังๆ เวลาเปิดบ้านเจอไบรตันทีไรนะครับ แมนยูมักจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เสมอ แต่ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกือบทั้งทีมเล่นกันดีจริงๆ เกมรับช่วยซ้อนกันได้ดีตลอด จนทำให้ทีมได้รับชัยชนะไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสอง ส่วน สาม ตัวรุกที่ซื้อมาใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มเล่นเข้าขากันได้ดี จนมีประตูกับแอสซิสต์กันทุกคน เรามาตัดเกรดคะแนนหลังจบเกมกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เกรดเท่าไหร่ยังไงกันบ้าง โดยเกณฑ์การให้คะแนนของผมนะครับ จะแบ่งเป็นเกรดกอไก่ เกรดขอไข่ เกรดขอขวด เกรดคอควาย และเกรดงองู เกรดกอไก่ก็คือเล่นดี เกรดขอไข่คือเล่นพอใช้ เกรดขอขวดคือเล่นไม่ดี และเกรดคอควายก็ตามชื่อครับ ก็คือเล่นควายควายนั่นเอง และเกรดงองูคือไม่มีคะแนน ซึ่งหมายถึงว่าลงมาช่วงท้ายเกม จนไม่มีเวลาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นตัวฆ่าเวลาเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับเกรดงองู เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยเนาะ เซนเนอร์ลัมเมน ช่วงครึ่งแรกนะครับ ลัมเมนเนี่ยไม่ได้เจองานหนักอะไรมาก แต่ก็มีจังหวะเซฟไปบ้าง ลูกกลางอากาศในเขตโทษคือแทบจะหายห่วงไปเลย จนมาในช่วงท้ายเกมนะครับ ที่ต้องบอกว่างานตึงมือมากๆ เนื่องจากไบรตันบุกมาจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ส่วนประตูที่เสียก็ต้องยอมรับว่าเวลเบกยิงฟรีคิกดีจริงๆ ส่วนลูกเตะมุมที่เสียก็พอให้อภัยได้นะครับ และที่ต้องชมคือลูกปัดปลายมือ ที่ต้องบอกว่าเช็ดโด นายคือเชไมเคิลปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย ตัดเกรดคะแนนนะครับ ให้เกรดกอไก่ก็คือเล่นดีนะครับสำหรับเซนเนอร์ลัมเมน มาต่อกันที่แผงหลัง เริ่มจากมัตไซเดอลิก วันนี้เดลิกยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง ซึ่งก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ถึงแม้จะมีจังหวะเสียเชิงให้กับมหาเทพเวลเบก ช่วงต้นเกม แต่หลังจากนั้นก็ช่วยเกมรับได้ดีตลอด แทบจะไม่มีอะไรผิดพลาดมากนัก ตัดเกรดคะแนนให้เกรดกอไก่เล่นดีนะครับ คนต่อไปเลนี่โยโร โยโรในเกมนี้เองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด เข้าบอลดี ซ้อนคนอื่นได้ดี ตัดเกรดคะแนนให้กอไก่เล่นดีเหมือนกันครับ ลุคชอ ตั้งแต่ในเกมแดงเดือดรู้สึกว่าชอจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง เขายืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้อย่างแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่ดูหลุดๆไปบ้าง แต่ก็ยังทำหน้าที่ของตนเองได้ดีเยี่ยม คือต้องบอกว่าวันนี้กองหลังชุดแรกของแมนยูนะครับ เล่นได้ดีกันแทบทุกคน ช่วยกันซ้อน ช่วยกันหยุดผู้เล่นไบรตัน จนแทบหาจังหวะยิงไม่ได้ ตัดเกรดคะแนนให้เกรดกอไก่เล่นดีเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นวิงแบ็กสองข้างนะครับ ดิโอโก้ ดาโล แหมได้ยินชื่อนี้แฟนแมนยูหลายคนก็เบื่อที่จะฟังเลยนะครับ แต่หากมองวิงแบ็กของทีมในตอนนี้ ดาโลก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของโค้ชจริงๆ แม้ว่าฟอร์มในสนามจะห่วยแตกแค่ไหนก็ตาม ทั้งจับบอลลั่น ทั้งตะกุกตะกัก ทั้งทำเสียบอลจนคุณย่าต้องลงมาช่วยหลายครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างน้อยลูกทุ่มของพี่แกก็ยังพอมีประโยชน์นะ แต่ยังไงก็คงต้องตัดเกรดให้คะแนนเกรดขอขวดก็คือเล่นไม่ดีนะครับ อามัด ดิยัลโล อามัดในเกมนี้ต้องบอกว่าแสดวแห้วมากๆ ลากเลื้อยและเล่นเข้าขากับเอมเบอร์โมได้ดีเลยนะ มีจังหวะลากเลื้อยเข้ากรอบเขตโทษ ซึ่งมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่สมควรได้จุดโทษจริงๆ แต่ผู้ตัดสินไอโรนแอนโทนีเทเลอร์นะครับ กลับปฏิเสธอย่างไม่ใยดี โห คิดแล้วก็น่าเสียดาย ตัดเกรดคะแนนนะครับ ให้เกรดกอไก่เล่นดีมากๆเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่คู่กลางนะฮะ คาเซมิโร่ ในช่วงแรกของเกมผมค่อนข้างหนักใจ เพราะพี่บ่าวแกดูช้าๆไม่ทันเกม แต่หลังจากที่แอสซิสต์ให้กับคุณย่าพังประตูได้ คาเซมิโร่ก็เริ่มเล่นดีขึ้น จนมายิงประตูให้กับตนเอง ต้องบอกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายแบบนี้ก็ขอตัดเกรดคะแนนให้เกรดกอไก่เล่นดีนะครับ บรูโน่ เฟอร์นันด์ วันนี้ในฐานะมิดฟิลด์ตัวกลาง บรูโน่ถือว่าทำหน้าที่ของตนเองได้ดีนะครับ เขาพยายามเคลื่อนบอลไปข้างหน้าตลอด ถึงแม้จะมีจ่ายเสียบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไป มีส่วนร่วมกับการบุกของทีมอยู่เสมอ หนำซ้ำยังลงมาช่วยเกมรับอยู่บ่อยๆอีกด้วย ตัดเกรดคะแนนให้เกรดกอไก่เล่นดีเหมือนกัน ต่อไปเป็นเกรดคะแนนของสามตัวรุกนะครับ เริ่มจากเบนจามินเซตโก้ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีประตู แต่เซตโก้ก็ทำหน้าที่ของกองหน้าได้โอเค มีโอกาสยิงบ้างตามจังหวะ แม้ว่าจะยิงไม่ดีก็ตามนะครับ แต่เรื่องการพักบอลการเชื่อมเกมอะไรก็ถือว่าทำได้เยี่ยม ว่าแล้วก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์ พลิกตัวจ่ายบอลแบบงามๆให้กับเอมเบอร์โม ตัดเกรดคะแนนให้เกรดกอไก่เล่นดี มัตติอุส คุนย่า ในที่สุดคุนย่าก็ปลดล็อกประตูแรกของเขากับแมนยูได้เสียที หลังจากที่ฉิวเฉียดมาหลายนัด คุนย่าเป็นผู้เล่นที่ไปกับบอลได้ดีนะครับ และเสียบอลยากทุกครั้งที่มีบอลอยู่กับตัว ยิ่งวันนี้กระชากลากเลื้อยประสานงานกับคนอื่นได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังลงไปช่วยเกมรับอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็ลงไปถึงแดนกลาง เพื่อบิ้วเกมขึ้นมาด้วยตนเอง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ในที่สุดก็ไม่ได้เป็นสายลับอีกต่อไป ตัดเกรดให้คะแนนเกรดกอไก่เล่นดีมาก ตัวจริงคนสุดท้าย ไบรอัน เอเบอร์โม หากไม่มีพี่แกคุณย่าคงได้ Man of the Match ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่แมนยูซื้อตัวพี่เขามาเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่านักเตะคนนี้แหละ คือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง เอเบอร์โมเล่นดีมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา เกมนี้ก็เช่นกันนะครับ เขาขึ้นบอลทางขวาเมื่อไหร่ก็อุ่นใจได้เลย ว่าเรามีลุ้นแน่ๆ อาจจะเปิดบอลเข้าไปหรือเล่นกับอามัดจนพาบอลเข้าไปในเขตโทษได้ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือการเลี้ยงลูกไปยิงด้วยเท้าซ้าย ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของเอเบอร์โม ที่วันนี้ได้ถูกใช้งานอีกครั้ง ยิ่งประตูตอกฝาโลงของแกที่ทำให้แฟนผีอุ่นใจจากการโดนตีเสมอ ก็ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเชียวแหละ ว่าแล้วก็ตัดคะแนนให้แบบงามๆเลย เกรดกอไก่คือดีมาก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  มาต่อที่ตัวสำรองนะครับ คอบบี้เมนู เกมนี้ลงมาแทนคาเซมิโร่ที่หมดไปแล้ว อาจจะมีเก็บบอลได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้หวือหวาหรือมีผลอะไรมากนัก ตัดเกรดคะแนนเกรดขอไข่เล่นพอใช้ เอเดนเฮฟเว่น ลงมาแทนลุคชอที่ดูเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงไปแล้วเหมือนกัน ก่อนที่ในนาทีที่ เก้าสิบห้า จะเก็บบอลได้ แล้วจ่ายไปให้เอเบอร์โมทำประตู ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ถ้วน ตัดเกรดคะแนนเกรดขอไข่เล่นพอใช้เช่นเดียวกัน มานูเอล อูกาเต้ ถูกส่งลงมาเพื่อให้ช่วยเรื่องแพ็กเกมในแดนกลาง ไม่ได้มีความดีความชอบอะไรมากนัก ตัดเกรดคะแนนเกรดขอไข่เล่นพอใช้ โจชัวเซิร์กซี่ เหมือนถูกส่งลงมาฆ่าเวลากับเก็บบอลมากกว่า ซึ่งก็ลงมาในช่วงที่เกมของแมนยูเริ่มตกเป็นรองแล้วนะครับ ทำให้มีส่วนร่วมไม่มากนัก ตัดเกรดคะแนนเกรดขอไข่เล่นพอใช้เหมือนกัน และคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ เอ็ม วี พี ของเรา แพทริก ดอกู มหาเทพองค์ใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น ชายผู้ที่ลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมที่แท้จริง ลงมานาทีที่ เจ็ดสิบ จ่ายบอลเสียในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด และทำฟาวล์จนเกือบโดนใบแดง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไบรตันได้ฟรีคิก ก่อนที่มหาเทพเวลเบกจะซัดเข้าไปอย่างสวยงามในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ชายที่แฟนผีทั้งหมดทั้งมวลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มึงจะลงมาทำไม เขาคนนั้นคือแพทริก ดอกู ตัดเกรดคะแนนเอาไปเลย เอ็ม วี พี ของนัดนี้นะครับ เกรดคอควาย ที่หมายถึงควายจริงๆ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตัดเกรดนักเตะหลังจบเกม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ